ชนาธิป สรงกระสินธ์หวั่นสาวกเข้าใจผิด พร้อมช่วยช้างศึกในฟีฟ่า เดย์วัดใจเบน เดวิสถูกดันขึ้นชุดใหญ่อ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดดีก็อยู่ต่อไม่ดีกลับไทยแน่นอน ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊บเรื่องบอลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับกลายเป็นประเด็นถกเถียงในแวดวงฟุตบอลไทยนะครับ เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเจชนาธิป สรงกระสินธ์ เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่ครับที่ออกมาสัมภาษณ์ผ่านช่องทางเพจช้างศึกนะครับซึ่งเป็นเพจ Official ของฟุตบอลทีมชาติไทยว่าเจ้าตัวครับอาจจะไม่เดินทางมาช่วยทัพช้างศึกในการแข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ที่เหลืออยู่ในปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นศึกบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับรวมไปถึงศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนอีกด้วยนะครับล่าสุดเจชนาธิปก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับแล้วก็มีการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะกลัวว่าแฟนฟุตบอลไทยนี่จะเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ของเจ้าตัวผ่านเพจช้างศึกนั่นเองนะครับโดยเพจอย่างเป็นทางการของเจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆนะครับว่าเจ้าตัวพร้อมกลับไปลงสนามให้กับทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่า เดย์อย่างแน่นอนนะครับหากมีชื่อลงเล่นก็จะเดินทางไปช่วยทัพช้างศึกอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยอีกนะครับว่าต้องออกมาโพสต์แบบนี้เพราะว่ากลัวว่าข่าวที่ออกไปจะมีการบิดเบือนแล้วก็จะทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยเข้าใจผิดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เจชนาธิปออกมาพูดแบบนี้นะครับจริงๆแล้วผมทำคลิปในครั้งล่าสุดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียที่เจชนาธิปจะไม่เดินทางมาแข่งขันนะครับซึ่งผมบอกว่ามันมีข้อดีเสียมากกว่านะครับการที่เจไม่มาช่วยทีมชาติไทยเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเตะคนอื่นๆด้วยนะครับเจก็ได้พักผ่อนแล้วก็มีความพร้อมมากที่สุดนะครับก่อนลงสนามในทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างเอเชียนคัพรอบสุดท้ายในปีหน้านั่นเองนะครับเมื่อเจมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าในช่วงฟีฟ่า เดย์เนี่ยมาโน่ โพลกิ้งเองก็ยังไม่มีการประกาศรายชื่อนะครับการที่ทางเจชนาธิปออกมาให้สัมภาษณ์ในทำนองนั้นก็อาจจะทำให้มาโน่หรือว่าแฟนบอลไทยเข้าใจผิดนะครับก็ต้องรอดูแล้วก็ให้มาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยตัดสินใจอีกครั้งนะครับว่าจะทดลองทีมในศึกบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพหรือเปล่านะครับหรือว่าจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับหากเป็นผู้เล่นชุดใหญ่เชื่อว่าจะมีชื่อของเจชนาธิปอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าหากมาโน่ต้องการทดลองทีมแล้วก็ให้โอกาสผู้เล่นคนอื่นนะครับได้พิสูจน์ตัวเองในสีเสื้อทีมชาติไทยก็อาจจะไม่มีชื่อของเจชนาธิปอย่างแน่นอนนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของทางมาโน่ โพลกิ้งแล้วนะครับว่าจะเลือกเจชนาธิปมาร่วมทีมในศึกบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพหรือเปล่านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโอกาสที่เจจะมาเล่นให้ทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ค่อนข้างที่จะน้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันของเจลีกกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวครับส่วนการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับหรือ การแข่งขันฟุตบอลในช่วงฟีฟ่า เดย์เนี่ยก็จะแข่งขันกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยจะใช้สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีจัดแข่งขันนะครับในช่วงระหว่าง 22-25 กันยายนนี้นะครับโดยจะมี 4 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับตอนนี้ทางสมาคมก็ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่า 4 ทีมนั้นจะเป็นใครบ้างแต่ว่าตามข่าวที่ออกมาก็มีทีมชาติไทยแล้วก็มาเลเซียนั่นเองนะครับส่วนการแข่งขันครั้งนี้ก็จะแข่งขันแบบน็อกเอาท์นะครับแล้วก็มีรอบชิงชนะเลิศซึ่งทีมชาติไทยก็จะมีโปรแกรมลงแข่งขันทั้ง 2 นัดอีกด้วยนะครับก็แข่งขันแบบเหมือนรอบรองชนะเลิศนะครับใครเจอกันชนะก็ไปรอบชิงชนะเลิศครับแพ้ก็จะไปชิงอันดับ 3 นั่นเองนะครับก็เป็นเกมระดับ A Match ก็ต้องติดตามด้วยนะครับส่วนโปรแกรมศึกบอลชิงแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปีนี้เนี่ยโอกาสที่จะไม่เห็นเจชนาธิปก็มีสูงนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในโปรแกรมฟีฟ่า เดย์นั่นเองครับส่วนข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับหลังจากที่เพจ Official อย่างเป็นทางการนะครับของทาง อ็อกฟอร์ด ยูไนเต็ด ก็ได้ใส่ชื่อของเบนเดวิสนะครับลงในเว็บไซต์ในทีมชุดใหญ่ของสโมสรอีกด้วยนะครับโดยเบน เดวิสเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วงปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองของเขาเลยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ทำผลงานได้ดีในซีเกมแล้วก็ศึกบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายนะครับขณะที่ในเกมอุ่นเครื่องกับสโมสรอ็อกฟอร์ดเขาก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นไปสะดุดตาคาร์โรบินสันนะครับเฮดโค้ชของทีมจึงตัดสินใจส่งผู้เล่นวัย 22 ปีรายนี้นะครับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่โดยเบนเดวิสนะครับจะสวมหมายเลข 29 ให้กับอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้านะครับโดยเบนเดวิสเนี่ยย้ายมาจากฟูแล่มนะครับมาร่วมทีมอ็อกฟอร์ดในช่วงเดือนมกราคมฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งสำคัญของเบนเดวิสนะครับเพราะว่าสัญญาของเขากับอ็อกฟอร์ดเหลือเพียงแค่ปีเศษเท่านั้นนะครับหากปีนี้เขาไม่ได้มีโอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่มากขึ้นหรือว่ามีโอกาสสัมผัสเกมแล้วก็โชว์ผลงานในโอกาสที่เขาจะถูกปล่อยตัวออกจากสโมสรก็มีสูงนะครับแน่นอนว่าหากเขาถูกปล่อยตัวออกจากสโมสรทีมในไทยเนี่ยจ้องตาเป็นมันอย่างแน่นอนนะครับก็ติดตามอนาคตของเบนเดวิสให้ดีนะครับว่าจะเอาชนะใจเฮดโค้ชของทีมอ็อกฟอร์ดแล้วก็ยึดตัวจริงได้หรือเปล่านะครับหากทำไม่ได้โอกาสที่จะกลับมาประเทศไทยก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกันครับ